ศูนย์ยูโรแต่เป็นกองหลังที่กำลังแบกทั้งหลังบ้านเอาไว้ฤดูกาลที่ผ่านมาเชลซีใช้เงินไปมากกว่า หนึ่งร้อย ยูโรกับแนวรับ แต่แนวรับยังคงรั่วเสียวและหล่นจนแฟนบอลแทบขาดใจทุกเกมกระทั่งจู่ๆมีกองหลังฟรีคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ไม่ใช่มีไอจีที่แน่นชื่อดัง ไม่ใช่ดีลช็อกโลก เขาคือโตซินอดาบิโอโย เด็กที่เคยถูกแมนซิตี้ปล่อยยืม แต่วันนี้เขากลายเป็นของดีที่เชลซีไม่ต้องจ่ายค่าตัวแม้แต่ยูโรเดียว ทำไมล่ะ ทำไมฤดูกาลหน้ามีโอกาสได้เป็นตัวหลักของเชลซี ฟอร์มปัจจุบันเก่งสุดในแนวรับ เมื่อเปรียบเทียบกับกองหลังเชลซีฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งบาดิชิล ชาโลบาเนี่ย มีเพียงโตซินที่สร้างความนิ่งมั่นใจและแม่นยำได้ชัดเจนที่สุด เขามีค่าเฉลี่ยชนะดวลกลางอากาศถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ interception ต่อเกมสูงกว่ากองหลังคนอื่นในทีม ไม่เสียฟาวล์ง่ายและอ่านเกมขาด เกมกับทีมใหญ่เขาไม่ลน และนั่นคือของที่แนวรับเชลซีตามหามานาน สไตล์ที่มาเรสกาต้องการเนี่ย เอนโซมาเรสกาต้องการเป็นโค้ชที่เน้นเซนเตอร์ ใช้เท้าเก่ง พาบอลออกจากหลังได้ และโตซินมีทักษะนั้นติดตัวมาตั้งแต่เด็ก เพราะเขาโตมาจากอะคาเดมี่แมนซิตี้ในยุคที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเริ่มปลูกฝังระบบบอลกับพื้น ค่าตัวสถิติการจ่ายบอลของเขาเนี่ยอยู่ในระดับท็อป ห้า ของกองหลังพรีเมียร์ลีกเมื่ออยู่กับฟูแล่ม จ่ายบอลแม่นกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเกมจากหลังได้ไม่เตะสาดทิ้งมั่วๆ มาเรสกาเนี่ยถึงชอบแบบนี้ และเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่เข้าระบบมากกว่าบาดิชิลหรือชาโลบาที่เป็นกองหลังถนัดเท้าขวา ต่อมาเลยก็คือประสบการณ์ความนิ่งที่สุกเต็มที่ ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบหก ไม่ใช่เด็กจ๋า แต่ก็ยังไม่แก่ ลงเล่นพรีเมียร์ลีกมามากกว่าแล้ว หนึ่งร้อย นัด และยังเคยเป็นผู้นำแนวรับของฟูแล่มแบบไม่มีข้อกังขา ในวันที่ทีมมีแต่เด็กอายุ ยี่สิบ ต้นๆ โตซินคือคนที่นิ่งและสอนเพื่อนได้ในสนาม ต่อมาคือความสมดุลที่ไม่มีใครในทีมทำได้ เซนเตอร์คนอื่นในทีม บาดิชิลสูงใหญ่แต่ช็อตพลาดเยอะ ชาโลบาอาจจะมีสปีดก็จริงนะ แต่ชอบเข้าบอลลึกเสียฟาวล์ ส่วนโควิลเราขอไม่พูดเพราะว่าเป็นกองหลังถนัดเท้าซ้าย โตซินคือคนเดียวที่ balance ทั้งสามด้าน ทั้งอ่านเกมเล่นบอลกับเท้า ดวลกลางอากาศชนะ ส่วนแท็กติกที่อาจวางเขาเป็นหัวใจได้เนี่ย ในระบบสามเซนเตอร์หรือสี่แบ็คหลังเนี่ย โตซินสามารถยืนเป็นตัวกลางได้ คุมลาย ออกบอล ป้องกันลูกโด่ง ถ้ามาเรสกาจัดแผน สี่ สาม สาม เนี่ย โตซินจะยืนคู่โควิล โดยมีเอนโซเป็นตัวรับบอล ถ้า สาม สี่ สาม หรือ สาม สอง สี่ หนึ่ง เนี่ย โตซินจะเป็นคนกลางในแผนรับ สาม คน ซึ่งคือจุดที่สำคัญที่สุดเหมือนที่ลูนิเกอร์ที่เราคว้าแชมป์เคยทำ ส่วนต่อมาก็คือสถานะใหม่ในห้องแต่งตัว ตอนนี้เนี่ยเขาคือพี่ใหญ่ที่ทุกคนเริ่มฟัง แม้จะเพิ่งย้ายมาใหม่แต่โตซินไม่ใช่เด็กหน้าใหม่ในลีก เขาเป็นนักเตะที่ผ่านการเล่นพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่องกับฟูแล่ม และเคยผ่านระบบเป๊ปกวาร์ดิโอลามาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจเรื่องจังหวะเกมความนิ่งและความเป็นมืออาชีพของเขามันชัดเจน ดาวรุ่งในทีมเริ่มฟังเขาเวลาแก้เกมแล้ว เชลซีวันนี้มีทั้งเด็กที่เก่งเต็มทีม แต่เด็กที่เก่งจะฉายแสงได้ก็ต่อเมื่อมีคนใหญ่หรือว่าพี่ใหญ่คอยประคับประคอง และโตซินตอนนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นคนนั้นในห้องแต่งตัว ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องเป็นกัปตัน แค่ยืนเป็นคนที่ไม่ล้มแม้ทีมจะล้า คนอื่นก็จะยืนตาม ต่อมาเลยก็คือเหมาะที่จะจับคู่กับโควิลได้ หนึ่งในปัญหาใหญ่ของเชลซีตอนนี้เนี่ยก็คือยังหาคู่เซนเตอร์ที่เข้าขากันไม่ได้ โควิลตอนนี้เนี่ยฉลาดแต่บางจังหวะก็ยังลำเลลังเล ส่วนชาโลบาเนี่ยเร็วแต่ก็ชอบหลุดตำแหน่ง โตซินคือคนที่ต่อให้ยืนคู่กับใครก็พอถ่วงดุลให้ลายหลังดูนิ่งขึ้นได้ ถ้ายืนคู่กับโควิลโตซินจะรับหน้าที่ปะทะลูกโด่งปล่อยให้โควิลเติมสูง นี่คือเอ่อเรื่องของการยืนคู่ ไม่ว่ามาเรสกาจะใช้ระบบไหนเนี่ยโตซินมีฟังก์ชันยืดหยุ่นพอให้แผนหลังดูมีสมดุล ในโลกฟุตบอลตอนนี้เนี่ยเซนเตอร์ที่ไม่เก่งที่สุด แต่เข้ากับทุกคนได้เนี่ยมันเป็นของที่โคตรดี ต่อมาเลยคือเขาไม่มีแรงกดดันจากราคาค่าตัวเล่นแบบปลดปล่อยเต็มที่ สุดท้ายเนี่ยอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆเขาคือนักเตะที่ย้ายมาแบบฟรีเอเจนต์ไม่มีแรงกดดันจากค่าตัวไม่มีแฟนบอลไล่บ่นว่าค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านแล้วเล่นแบบนี้เหรอ ไม่มีภาระคำว่าต้องโชว์ให้คุ้ม เขาเลยลงเล่นในแบบที่เป็นตัวเองได้เต็มที่ใจนิ่งกล้าเข้าบอลกล้าสั่งเพื่อนและที่สำคัญไม่กลัวพลาด นักเตะแบบนี้แหละที่ไม่กลัวพลาดมันมักจะเป็นนักเตะที่กล้าทำในสิ่งที่ใหญ่ และในสนามใหญ่ของเชลซีเนี่ยเราก็ต้องการคนแบบนี้ จากข้อ หนึ่ง หรือว่าถึงข้อ แปด หรือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยโตซินอาดาบิโอโยคือภาพที่เชลซีอาจจะตามหามานาน เขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบแชมป์โลก ไม่ได้หวือหวาแบบไวรัลโซเชียล แต่เขาเสถียรมั่นคงอ่านเกมดีเข้ากับทุกคนได้ และสำคัญที่สุด เขาไม่เคยทำตัวใหญ่ ทั้งที่วันนี้เขาอาจกลายเป็นหัวใจเกมรับตัวจริงของเชลซีในฤดูกาลหน้า